คือคือมันสามารถที่จะทยอยออกได้ทั้งปีใช่ไหมครับ
ได้ทั้งปีครับ ได้ทั้งปี
อืม ครับ
คือถ้าดูแลดีๆอ่ะมีมีตัดทุกเดือนนะ
อ๋อ
แล้วเดือนหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่รอบเดียว
อา
อ่ามันก็เลยเลยกลายว่า ถ้าเราอยากให้เหมือนกับบังคับอ่ะเราอยากให้ให้ไปตัดช่วงไหนอ่ะเราก็นับไปเลย หลังจาก ตัดกิ่งนับ
อืม
ห้าเดือนครึ่งถึงหกเดือนเนี้ย ก็คือเก็บเก็บผลผลิตได้
อ๋อแล้วทีนี้ถ้าเราจะทำผลผลิตเนี่ยคือมันต้องเริ่มต้นยังไงครับ
เออต้องดูสภาพสภาพกิ่งก่อน
อา
ความยาวต้องต้องได้สีกิ่งต้องได้ก็คือตัด
อ๋อ
ตัดช่วงสีเขียวกับน้ำตาลเนี่ย
ใบสีเขียว เหรอ
กิ่งครับกิ่ง
กิ่งอ๋ออยู่ที่กิ่งใช่ไหม
อ่ะกิ่ง ใบต้องเข้ม
ใบเข้ม
ใบเข้มแล้วก็สีกิ่ง ค่อนข้างที่จะอมน้ำตาลนิดๆคืออย่างเงี้ยเป็นเป็นกิ่งที่กิ่งเขาสะสมอาหารมาแล้ว
อมน้ำตาล
เออมันก็พร้อมที่จะจะแตกยอด
อืม ครับ
แล้วก็มีดอกออกมาด้วย
อ๋อกิ่งก็ต้องยาวระดับหนึ่ง
อ่ะ
ประมาณระดับหนึ่งนี่ประมาณ
เออ ผมให้ดู ชุดที่ที่ผมตัดแล้วกัน
อาๆๆ
อย่างอย่างอันเนี้ย
ครับ
ผมให้ดูนะ
อา
ผมจะตัดแค่หลังจากกิ่งเก่าเนี่ยมาแค่ อาจจะมีคืบบางกิ่งไม่ถึงคืบนะครับ
อา
อ่าเนี่ย มันก็จะจะออก ออกมาพร้อม แตกมาปุ๊บมันจะมีดอก ดอกมาแต่นี้ติดติดเป็นลูกแล้ว
อืมอ๋อนี่นะ
อ่าติดเป็นลูกอันนี้ติดเป็นลูกแล้ว
อ๋อกิ่งกิ่งที่ว่า สีประมาณไหนครับประมาณเนี้ยนะที่ตัดได้
ถ้าถ้าให้ให้มองนะครับผมให้ดูกิ่งกิ่งเปล่าแล้วกัน ให้ดูกิ่งเปล่า อืม ถ้าดูจากความยาวแล้วกัน
อา
ถ้าสมมติความยาว ถ้าสมมติเขาแตกมาอันนี้เริ่มเริ่มนับ
อาๆ
แตกมา ผมให้นับไปอยู่ประมาณที่ ห้าห้าคู่ใบ
ห้าคู่ใบอา
อ่า ห้าคู่ใบนับ จากอันล่างหนึ่งสองสามสี่ห้า
อา
อันเนี้ย บางคนก็เด็ดเด็ดเลยตัดเลย
อา
ห้าถึงหกคู่นะครับอันเนี้ย คือถ้าเราเด็ดไปเนี่ย ถ้าเขาแตกมาเขาก็จะมีมีดอกมาอีก
อา ห้าถึงหกคู่แล้วก็ตัดตัดเลยอา
ตัด ตัดเลยเนี่ยผมให้ดูนะ ทุกๆการแตกนะครับ ทุกๆการแตกเขาจะมีมีดอกติดมาด้วย
อ๋อครับ
อ่านี่
อ่า
ทุกๆการแตก
คือมันแตกมาคู่ใบหนึ่งมันจะมีดอกมา
ทุกใช่ครับ เกือบ
อ่า
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เนี่ย ทุกๆการแตกนะ
ครับ อืม
มีมันจะมีดอกข้างมาด้วย
อ๋อ
ดอกเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่ ข้อใบที่สามกับสี่
อ่าฮะครับ
อ่าดอกนะ เนี่ย
อ่า
ดอกจะอยู่ที่ คู่ใบที่สาม อันนี้ครับ หนึ่งผมว่าหนึ่งสองสาม
อ่า
อันนี้คือสามสามกับสี่
อ่า
อ่าเนี่ย
อ๋อ
สามกับสี่ทุกๆการแตก
ครับ ครับ
อ่า แต่อันเนี้ย อันนี้ผมเด็ดซ้อน
อืม
ข้างล่างนี่ยังยังมีลูกอยู่เลย
ครับ
ผมเด็ดไปก็คือมันมันก็แตกมาใหม่
อ่า
ถ้าอากาศดี ชุดเนี้ย มันอาจจะติดได้
ครับ
ถ้าอากาศดีครับ แต่ถ้าอากาศไม่ค่อยดี มันอาจจะร่วง เพราะว่า ชุดเนี้ยเป็นภาระอยู่
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
<laughs> ชุดนี้เป็นภาระอยู่
ครับ
มันอาจจะร่วงบ้างนะครับ ร่วงบ้างติดบ้าง ก็ถือว่ายัง ยังดีนะ มันก็มีมี คือมันต้นหนึ่งเนี่ย มันจะมีหลายรุ่น บางกิ่งคือไม่มีลูกมันก็โอกาสติดก็จะมากหน่อย
จะมากหน่อย
อ่า โอกาสติดมากหน่อย
อ๋อแต่ถ้ามีลูกก็คือมันก็จะเลี้ยงลูกอันนี้เป็นหลักก่อนใช่ไหม
ใช่ครับมันอาจจะแล้วข้างข้างป่ามันก็จะทิ้ง
ที่คาอยู่
ทิ้งดอกอันนี้คือเรื่องปกติ
อืม ครับอืม
อ่า เรื่องปกติ
เดี๋ยวต่อ อ๋อทีนี้เราตัดมามันก็ แล้วเอ่อพอตัดปุ๊บมันก็จะออกดอกอย่างที่ว่านะ
ออกดอกครับ
อืมครับ
ช่วงที่ออกดอกก็ ต้อง หมั่นรดน้ำนะ อย่าอย่าให้ขาดเลย หมั่นรดน้ำ
อ๋อที่นี่เราก็จะมีเรือรดน้ำนะ
รดครับ เมื่อเช้าก็ก็รด
รดทุกวันนะครับถ้าถ้าสมมติอากาศอากาศปกติอย่างเงี้ยมีแดดมีอะไรพวกเนี้ย
ถ้าปกติ เว้นวันรด
อ๋อวันเว้นวันนะ
ถ้าปกติ อ่า แต่ถ้าช่วงช่วงดอก ดอก ที่มันแบบกำลังชุดใหญ่กำลังบานเนี่ย ถ้าร้อนจัดต้องคือต้องลดลดทุกวันเลย
อ๋อ
อ่า ต้องลดทุกวัน
ครับอ่าการดูแลครับ พอเราตัดปุ๊บเราทำไงต่อลองลองเล่านิดนึง
หมายถึง
พอ พอตัดกิ่งพร้อมจะทำลูกอะครับ
ไม่กับการใส่ปุ๋ยการอะไรอย่าง
อ่าต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ คือปกติปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยเราใส่ ใส่อยู่ตลอด เดือนหนึ่ง สองหน
อ๋อ
ที่สวนมาเลือกที่จะใส่สองหน
ครับครับ อืม
เพราะว่า มันจะได้กินแบบต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ไม่เกิดอาการแบบ สำลักปุ๋ย
อ๋อแสดงว่าปุ๋ยเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้ใส่เฉพาะตอนทำทำดอกทำลูกคือเราใส่ตลอด
ไม่ไม่ มันมี มันมีลูกต่อเนื่องไง
อ๋ออ่าอ่า
มีลูกมีดอกทั้งปีเลย
อ่าฮะ
เพราะนั้นปุ๋ยนี่ขาดไม่ได้
แล้วคือเราต้องใส่ทุกเดือนเลย
แต่ใส่นี่คือใส่น้อยนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับกับไม้ตัวอื่นต้นหนึ่งระดับ ครึ่งโลถึงหนึ่งโล
อ่า
แต่ตัวเนี้ยผมใส่แค่ ขีดหรือไม่ถึงขีดด้วยซ้ำต่อต้น
โอ้
คือน้อยมาก
ครับ
ใส่น้อยมาก ถ้าเทียบก็คือประมาณช้อน ช้อนกินข้าวแล้วกัน
ครับ
ช้อนช้อนกว่าแค่นั้นเอง อันนี้กากานะ
อืม
แต่ก็คือผมเอาเอาชามสาเนี่ย
อืม อืม
กระสอบตั้งในเรือแล้วก็ เอาจานราดเลย
ครับ
อ่า ก็คืออยู่ประมาณเนี้ย ประมาณขีด ขีดหนึ่งต่อต้น เพราะว่ารุ่นรุ่นแรกๆ
อ่า
อันนี้แชร์ให้ฟังกัน
อ่า
รุ่นแรกๆ เราทำแบบแบบไม่รู้ ไม่เป็น ผมว่าใส่แบบมะนาวอ่ะ ต้นละครึ่งโล ครึ่งโล
อืม
ปรากฏว่า ช่วงที่ลูกก่อนเก็บ ที่จะตัดได้อ่ะ มันเป็นแต้มหมดเลย
ครับ
เป็นจุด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  เออเราไปหาข้อมูลจากสวนที่เขาเขาทำมาก่อน เขาบอกว่ามัน มันให้ปุ๋ยเยอะเกินไป มันก็เลยไปไปเห่อที่ลูก
อืม อืม
มันก็เลยเป็นแต้ม
อืม
อ่า ก็เลยเป็นแต้ม
เอ๊ะปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยสูตรอะไร ที่ใส่
ถ้าถ้าส่วนส่วนตัวผมนะ เราใส่ หลักๆเลย คือเสมอ
เสมอ
แต่คำว่าเสมอเนี่ย
อ่า
มันมีสิบห้า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ด อ่า เราก็เน้น เน้นที่จะ เอาที่มันเร่งนิดนึง
อ่า
อย่างน้อยก็ต้องสิบหกกับสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ด
อ่า แต่ของผมมาใส่ใส่สิบเจ็ด มันก็เลยทำให้ต้น
อืม
ต้นดูแบบ เขียว เขียวทั้งใบเลย
อ่าใบเขียวสวยเลย
อ่า ใบเขียว เขียวหนา
สูตรเดียวอยู่เลยครับ
ถ้าทำทำแบบเบสิกนะเอาแบบ
อ่า
ไม่กระทบอะไรมาก ผมว่าสูตรเดียว
อ่า
ก็ก็ใช้ได้นะแต่ถ้าแบบเราอยากได้แบบ
อ่า
เร่งหวาน
อ่าเร่งหวาน
ก็กระตุ้นท้ายนิดนึง
อืม
อ่า อาจจะเป็น แปดยี่สิบสี่
แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
นะครับ หรือสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
อ่า
อ่า อันนี้ อันนี้จาก ที่เคยทำไม้อื่นมานะ ก็คือใช้ใช้สูตรประมาณนี้
อ่า อ๋อ
ใช้สูตรประมาณนี้ แต่ถามว่า ใส่ต้องใส่ปริมาณน้อยนะครับ
อ่าฮะ
ต้องใส่น้อย ใส่เยอะไม่ได้พวกนี้
อืม ครับ
ถ้าใส่เยอะนี่เป็นเป็นผลเสีย ไม่ใช่เป็นผลดีอะ
อืม
ใส่เยอะนี่เป็นผลเสียเลย
โอ้มันก็จะออกออกทยอยทยอยออกเนี่ยนะ นี่อย่างนี้เราลองปีนี้เราตัดไปกี่รุ่นแล้วครับวันนี้วันที่
ใช่ครับ
ที่ไหนวะ วันนี้ยี่สิบมิถุนาเราปีนี้เราตัดไปกี่รอบแล้วครับ
ถ้านับตั้งแต่
นับหนึ่งเด็ก
ต้นปีแล้วกัน
อ่า
ถ้านับตั้งแต่ต้นปีอะ เดือนมกรากับกุมภาเนี่ย อันนั้นเกือบเกือบทุกอาทิตย์เลยนะสองเดือนนั้นน่ะ
อืมอืม
ตัดเกือบทุกอาทิตย์เลย
ครับ
เออ ช่วงนั้นผลผลผลิตค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็อย่างน้อยก็ต้องมีมีเดือนละสองครั้ง อ่า หลังจากนั้น
อืม
อย่างน้อย
อ๋อมันตัดได้ทุกเดือนใช่ไหม
ถ้าขยันแบบที่บอกเนาะ
ว่า
ถ้าเราขยัน ตัดยอด
อ่า
มันก็จะขยันแตกให้เราอะ
อ๋อคือขยันตัดยอดไม่ใช่ว่า เอ่อตัดนะคือต้องต้องทำให้มันเหมาะให้มัน ให้มันพร้อมตัดใช่ไหม
ใช่ครับ มันมันจะไม่เหมือนไม้ตัวอื่นที่แบบ
ผมนึกว่าขยันตัดยอดเดี๋ยวก็เดินมาตัดมาตัด
เหมือนกับว่าเราเราอยู่ในร่องเนี้ย
อ่า
มือเราว่างเราก็เด็ดเด็ดไปเรื่อยอ่ะ
โอ้ยอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
คือเรายิ่งขยันมันยิ่งแตกนะ อ่ายิ่งขยันยิ่งแตก
อ๋อ
ถ้าเราแบบขี้เกียจขี้เกียจปล่อยยาวๆเป็นเป็นศอกเป็นเมตรนะ
อ่าอ่า
มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ไม่แตกดอกให้เราถูกไหมฮะ
อืม อืม
อ่าไม่แตกดอกให้
ครับ
พอพอมามาทำตรงนี้มันอาจจะ งานจุกจิกนะ
อ่าอ่าอา
แต่มันก็มันสร้างเงินให้เราได้อะ
อ๋องานจุกจิกก็คือเนี่ยมันต้องหมั่นตัดใช่ไหม
เพราะมันเป็น ใช่ครับต้องขยันขยันตัด
อืม ขยันตัด
ขยันตัด ถ้าขยันตัดมันก็ขยันแตกให้เราอะ ถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่แตก